สวัสดีครับ ให้ทุกเช้าวันใหม่ ให้พระคำนำชีวิตของเรา เราอยู่ในโครงการอ่านพระวจนะให้จบ1รอบภายใน1ปีนะครับ กับผม Thanon Sophonwisan ที่จะมาช่วยพี่น้องสรุปพระธรรมที่เราอ่านในแต่ละวัน เพื่อมีความเข้าใจและได้ข้อคิดบางประการเพื่อในการดำเนินชีวิต ติดตามพระเจ้านะครับ เรื่องราวของนามานคนนี้นะครับ นามานเป็นแม่ทัพคนสำคัญอย่างยิ่งของซีเรีย หรือแม่ทัพของคนอารัมนะครับ เป็นที่ยกย่องเป็นที่นับหน้าถือตา และปรากฏว่า นามานคนนี้นะครับ มีความเจ็บป่วยด้วยโรคผิวหนัง พระคัมภีร์ได้บันทึกว่าเป็นโรคเรื้อนนะครับ และในที่บ้านของนามานนั้น หญิงรับใช้เด็กหญิงรับใช้ของภรรยานะครับ เป็นเด็กหญิงของคนอิสราเอลนะครับ ถูกเป็นเชลยที่นั่น ปรากฏว่าเด็กหญิงคนนี้ ทราบข่าวว่ามีผู้เผยชนะ ที่มีหมายสำคัญการอัศจรรย์จากพระเจ้าหลายประการ อยากจะให้เจ้านายของตัวเองนะครับ ไปรักษากับผู้เผยชนะคนนั้น ซึ่งผู้เผยชนะคนนี้ก็คือเอลิชานี่แหละครับ ก็เลยบอกกับนายหญิง นายหญิงก็เลยไปบอกกับนามาน นามานก็เลยไปให้กษัตริย์ ครับอารัมเขียนจดหมายครับไปยังกษัตริย์อิสราเอลว่า ให้ ส่งคน มารักษาโรคเรื้อน ซึ่งเป็นนายทหารใหญ่ของซีเรียเนี่ยช่วยพาเขาไปรักษาหน่อยได้ไหม นะครับกษัตริย์อิสราเอลในเวลานั้นพออ่านราชสารแล้วก็นะครับมีความตกใจและก็มีความโกรธเกรี้ยวอย่างมากว่าเห็นฉันเป็นใครทำไมต้องเอาคนโรคเรื้อนมาพี่น้องที่รักครับคนโรคเรื้อนเนี่ยนะครับอย่าว่าเพียงแต่กษัตริย์เลยคนธรรมดาก็ไม่อยากจะมองไม่อยากจะไปแตะต้องแต่ นะครับซีเรียเนี่ยส่ง นามานเป็นคนโรคเรื้อนมานะครับถือว่าเป็นการดูถูกนะครับ เหมือนคือ ถ้าคน ธรรมดาไปแตะคนโรคเรื้อน คนนั้นก็กลับกลายเป็นอะไรฮะเป็นคนที่เป็นมลทินด้วยครับแล้วก็มีโอกาสที่จะติดโรคเรื้อนไปด้วยเพราะนั้นโรคเรื้อนเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจในคนในสมัยนั้นนะครับ พี่น้องครับพอกษัตริย์มีความวิตกกังวลอย่างนั้นแล้วฉีกเสื้อ พอเอลิชานะครับได้ยินเรื่องเหล่านี้ไปเข้าหูเอลิชาก็เลยเข้ามาเข้าเฝ้ากษัตริย์ของอิสราเอลและบอกว่าอย่าทุกข์ร้อนเลยส่งชายคนนั้นมาให้ข้าพระบาทเถอะเดี๋ยวจะรักษาเขาเอง นะครับดังนั้น เอลิชา นะครับ ก็บอกให้กษัตริย์อิสราเอลส่งนามานมานะครับ ระหว่างที่นามานไปนั้นนะครับ เอลิชาส่งผู้รับใช้ของเอลิชาไปบอกนามาน ว่าให้ไปจุ่มตัวที่แม่น้ำจอร์แดน7ครั้ง เป็นไงครับนามานโกรธมากเลยทำไมต้องทำกับเขาอย่างนี้ นะครับ ผู้รับใช้ของเอลิชาบอกว่า ถ้าผู้เผยชนะคนนี้ท่านนี้สั่งให้ท่านทำอะไรยากๆกว่านี้ท่านก็จะทำไม่ใช่หรือเรื่องง่ายๆแค่นี้ทำไมท่านไม่ทำนะครับนามานก็ไปครับจุ่ม7ครั้งปรากฏว่านามานหายจากโรคเรื้อนครับ ท่านที่รักครับ แล้วนามานก็ซาบซึ้งใจอย่างมากนะครับไป ก้มกราบ ผู้เผยชนะนะครับเป็นการขอบคุณแล้วบอกว่า ต้องการจะให้ของนะครับให้กับ เอลิชานะครับเป็นของกำนัลเป็นของขอบคุณแต่เอลิชาบอกว่าไงไม่รับครับพอไม่รับนะครับนามานกลับไป เกฮาซีนะครับเห็นอย่างนั้นเสียดายครับของกำนัล วิ่งตามครับ วิ่งตาม พอเอลิชาทราบเรื่องบอกว่า โรคที่นามานเป็นนั้นก็จะเกิดขึ้นกับเกฮาซี สุดท้ายเกฮาซีก็เป็นโรคเรื้อนครับอีกสิ่งหนึ่งก็น่าสำคัญก็ที่สำคัญก็คือ นามานเองนะครับขอ นะครับ ขอจะ มา นับถือพระเจ้าของอิสราเอลครับ แต่ด้วยหน้าที่ของเขา เขาจะต้องไปทำไมครับไปอยู่ในพระวิหารของเทพริมโมนฮะเพื่อกราบไหว้ จะต้องคอยพยุงและค้อมตัวลงด้วย จึงบอกกับเอลิชาว่าขอพระเจ้าที่จะทรงให้อภัยผู้รับใช้คนนี้เถอะถ้า ค้อมตัวลงในพระวิหาร ท่านที่รักครับ ในเรื่องนี้เราได้ข้อคิดกับนามานอย่างนี้ครับ นามานเป็นคนสำคัญ เป็นคนใหญ่คนโตนะครับแล้วก็เป็นคนที่มีชื่อเสียง มียศอำนาจ นามานเป็นคนเย่อหยิ่งครับ เวลาเขามาหาคนของพระเจ้าเขารู้สึกไม่พอใจที่เขาถูกปฏิบัติเหมือนกับคนธรรมดา ท่านที่รักครับ ข้อนี้เป็นข้อคิดเรานะครับเวลาเราเข้าหาพระเจ้าการเชื่อฟังพระเจ้านั้นเริ่มต้นด้วยการถ่อมใจเริ่มต้นด้วยการถ่อมตัวครับเราต้องเชื่อว่าวิธีการของพระองค์นั้นดีกว่าวิธีการของเราความคิดของพระองค์นั้นดีกว่าของเราแน่นอนครับ นั้นเราจึงไม่เข้าใจวิธีการของพระเจ้า เราจะได้รับพระพรของพระเจ้า ต่อเมื่อเราเชื่อฟังพระองค์เราถ่อมใจถ่อมตัวเชื่อฟังและประพฤติตามในสิ่งทุกอย่างที่พระองค์ทรงสอนเรานั้นนะครับ ท่านที่รักครับ ต่อมานะครับ ตัวของนามานนั้น ขอที่จะ ไปรับใช้กษัตริย์ในวิหารของพระริมโมนที่นั่น ทำไมนามานจึงได้รับอนุญาตครับ จริงๆแล้วนามานเองไม่ได้ขออนุญาตที่จะไปนมัสการพระริมโมนนะครับแต่นามานเอง เป็นคนที่คอยพยุงครับ ดังนั้นนามานแตกต่างกับคนในสมัยนั้นนะครับเขาเข้าใจในฤทธิอำนาจของพระเจ้า นามานมองว่าพระเจ้าไม่ใช่เป็นรูปเคารพไม่ใช่เป็นเทพองค์หนึ่งแต่เป็นพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ดังนั้นเขาจึงมีความตั้งใจว่าเขาจะไม่กราบไหว้รูปเคารพใดๆเลยนะครับดังนั้นนี่เป็นสิ่งที่เราเห็นและเราชื่นชมและเราจะต้อง มีแนวคิดเดียวกับนามานคือเราจะมีพระเจ้าเดียวครับเราเป็นคนต่างชาติเหมือนนามานครับเราเป็นคนที่มีความบาปเราเป็นคนที่มีโรคเรื้อนนั่นแหละครับแต่ว่าพระเจ้าทรงรักษาเราให้หายสะอาดแล้วและเราจะไม่มีพระอื่นใดนอกจากพระเจ้าของเรา ส่วนเกฮาซีครับส่วน เอลิชาที่ไม่รับเงินพี่น้องครับเราได้ข้อคิดไหมครับการเป็นผู้รับใช้พระเจ้า เราจะไม่เห็นเงินทองเป็นสิ่งสำคัญ เงินทองไม่สามารถทำให้พระเจ้าพอพระทัยได้ครับ บางครั้งเรา ถวาย เงินที่เราถวายนั้นไม่ใช่สิ่งที่ทำให้พระเจ้าทรงพอพระทัยนะครับแต่หัวใจที่ขอบพระคุณพระเจ้าต่างหากแล้วครับที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเงินเป็นประโยชน์ครับ แต่เงินจะเป็นโทษเมื่อผู้รับใช้พระเจ้ามีความโลภเกฮาซีมีความโลภอย่างมากวิ่งตาม และขอ สิ่งเหล่านั้นนะครับท่านที่รักครับเป็นข้อคิดแก่เราครับผู้รับใช้พระเจ้าอย่า เห็นแก่เงิน นะครับอย่าเห็นแก่ความโลภ เพราะความโลภเหล่านั้นนะครับนำมาซึ่งการตีสอนจากพระเจ้าครับ ข้อคิดจากเด็กหญิงรับใช้ภรรยาของนาอามานคนนี้ ท่านที่รักครับเด็กคนนี้ มีถ้อยคำที่มาจากพระเจ้าเป็นถ้อยคำที่พระเจ้าทรงรับรองและเป็นข่าวประเสริฐไปช่วยนาอามานให้หายจากโรค ท่านที่รักครับถ้าเราเปรียบเทียบสิ่งที่เธอพูดเป็นข่าวประเสริฐ แล้วสิ่งที่นาอามานได้รับความรอดนั้นเป็นการหายโรคแล้วครับ ท่านที่รักครับเรื่องนี้เป็นบทเรียนเราอย่างดีไม่ว่าเราจะอยู่ตำแหน่งไหน ไม่ว่าเราจะอยู่ส่วนในสังคมเป็นคนรับใช้เป็นเจ้านาย พระเจ้าทรงใช้เราได้เสมอครับ วันนี้เด็กหญิงคนนี้แม้ไปเป็นเชลยแม้ไปเป็นคนรับใช้แต่พระเจ้าก็ยังใช้เขาในการกล่าวถ้อยคำของพระองค์ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาช่วยเรานะครับที่เราจะสามารถช่วยในทุกๆโอกาสที่จะกล่าวถ้อยคำของพระเจ้า การอัศจรรย์ต่อมาที่เอลิชาได้ทำคือทำให้หัวขวานลอยน้ำนะครับมีกลุ่มผู้เผชิญหน้า กำลังตัดต้นไม้นะครับปรากฏว่าหัวขวานเนี่ยมันจมลงไปในต้นไม้ฮะ ก็มีความทุกข์ครับก็เลยไปหา เอลิชาครับ เอลิชาบอกว่าไปไหนมาดูดิ หัวขวานตกต้นไหน นะครับหัวขวานมันตกอยู่ในแม่น้ำจอร์แดนนะครับตรงไหนชี้ดูซิเอลิชาก็เลยเอากิ่งไม้โยนลงไปครับหัวขวานนั้นก็ลอยขึ้นมาครับเอ้าเอลิชาบอกว่าไปหยิบขึ้นมาเถิดท่านที่รักครับ ข้อคิดในเรื่องนี้เราจะเห็นว่า เรื่องหัวขวานลอยน้ำเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดูแล้วมันเล็กน้อยมากนะครับแต่สิ่งที่เราเห็นว่าแม้แต่สิ่งที่เล็กน้อยพระคัมภีร์ยังบันทึกเรื่องนี้แสดงว่าพระเจ้าพระองค์ทรงเอาใจใส่และช่วยเหลือคนที่วางใจในพระองค์เสมอนะครับ แม้ในเหตุการณ์ประจำวันที่ดูแล้วไม่สำคัญอะไร นะครับแต่เราเห็นว่าพระเจ้าทรงอยู่ด้วย ท่านที่รักครับเมื่อเราพึ่งพาพระองค์ไม่ว่าเรื่องเล็กน้อยแค่ไหน นะครับแทนที่ผู้เผยพระชนะเหล่านั้นจะถอดเสื้อแล้วก็ กระโดดน้ำลงไปงมเองฮะก็คิดว่าน่าจะงมได้อยู่แต่ เมื่อเขาพึ่งพาพระเจ้า พระเจ้าใส่ใจในรายละเอียดของชีวิตเราพระเจ้าใส่ใจในสิ่งเล็กน้อยของเราครับและนี่ครับเป็นสิ่งที่ เอลิชาสำแดงพระลักษณะของพระเจ้าให้พวกเราเห็นครับว่าพระเจ้าใส่ใจเห็นใจในคนเล็กน้อยเมื่อเขามาพึ่งพาในพระองค์ครับ หลังจากนั้นครับ กษัตริย์เบนฮาดัดของซีเรียก็กรีธาทัพมาล้อมกรุงสมาเรียไว้เลยครับ เหตุจากการกันดารอาหารครั้งใหญ่ก่อนหน้านั้นในเมืองนั้นทำให้การปิดล้อมเมืองเป็นเหตุทำให้ประชาชนในเมืองนั้นมีการขาดแคลนอาหารอย่างมาก ถั่วเพียงแค่3ขีดนะครับซื้อขายกันค่าแรงถึง 2-3 วันถึงจะซื้อถั่วเพียงแค่3ขีดได้ นะครับกษัตริย์อิสราเอล ก็มีความวิตกกังวลอย่างมากแล้วก็โทษเอลิชาครับว่า เอลิชานี่แหละเป็นสาเหตุทำให้ คนอิสราเอลต้องถูกนะครับถูกล้อมแล้วก็อดอยากปากแห้งกันขนาดนี้ ทำไมกษัตริย์ จึงต้องโทษเอลิชาครับ เพราะว่าเอลิชาเองเป็นคนหนุนใจกษัตริย์บอกให้วางใจในพระเจ้า นะครับ แล้วก็ ถ้าเราดูประวัติศาสตร์เราจะเห็นว่ากษัตริย์ของอิสราเอลเนี่ยมีความขัดแย้งกับผู้เผยพระชนะของพระเจ้า หลายต่อหลายครั้งใช่ไหมครับ ดังนั้น การที่เขาจะโทษผู้เผยพระชนะนั้นก็เป็นสิ่งที่ เป็นความเคยชินของกษัตริย์ที่ทำกันมาอยู่แล้วนะครับ พี่น้องครับ แล้วเขาเคยจำได้ว่า เอลิชานี่นะครับเป็นคนที่ ขออภัยครับเอลียาเป็นคนที่ทำให้การกันดารอาหารนั้นยุติลงครับ ถ้าบอกว่าให้เอลิชาช่วยการกันดารอาหารก็อาจจะยุติลงเหมือนกับครั้งเอลียาก็เป็นได้ครับดังนั้นกษัตริย์จึงมีความโกรธว่าทำไมเอลิชามีฤทธิ์อำนาจเหมือนกับเอลียาทำไมจึงไม่ช่วยเหมือนกับเอลียาล่ะ ท่านที่รักครับ หลังจากนั้นครับ เอลิชาก็เลยบอกว่า วันพรุ่งนี้เวลานี้ แป้ง7ลิตร ข้าว15ลิตรจะซื้อกันเพียงแค่ค่าแรง1วันคือ1เชเคลค่าแรงครึ่งวัน ที่รักครับพอพูดอย่างนี้แล้วนะครับ ทหารก็บอกว่า มันจะเป็นไปได้เหรอทุกคนยังสงสัยว่าจะเป็นไปได้ยังไงวันพรุ่งนี้เวลานี้เพียงแค่ข้ามวันเนี่ย การกันดารอาหารจะยุติลง นี่คือสิ่งอัศจรรย์ที่เกิดขึ้นเอลิชาทำยังไงครับปรากฏว่ามีคนโรคเรื้อนอยู่นอกประตูเมืองครับนั่งรอความตายอยู่ นะครับเข้าไปในเมืองก็เข้าไม่ได้เพราะเป็นคนโรคเรื้อน จะไปหาฝ่ายศัตรูก็ไม่ได้กลัวตาย แต่พอถึงสุดๆแล้วก็ถ้าอยู่ตรงนี้ตายแน่ๆไปตายเอาข้างหน้าดีกว่าเข้าไป ในค่ายของศัตรูดีกว่าปรากฏว่าพ่อเข้าไปในค่ายครับ ในคืนก่อนหน้านั้น มีเสียงเข้ามาครับ ทางทหารซีเรีย ก็คิดว่านะกษัตริย์อิสราเอลนะครับกษัตริย์อียิปต์นะครับมารวมตัวกันมาโจมตีพวกเขาแล้วเขาเลยหนีเตลิดเปิดเปิงครับทิ้งทุกอย่างครับทิ้งม้าทิ้งลาทิ้งอุปกรณ์ทิ้งเสบียงอาหารทุกอย่างไว้ให้ ไอ้พวกคนโรคเรื้อน4คนนี้เข้าไปเป็นไงครับค่ายว่างเปล่าอาหารเต็มไปหมดเลยนะครับก็รีบเข้ามาบอกคนในเมืองคนในเมืองก็เข้าไปดูครับโอ้โหนี่คือการอัศจรรย์ที่เกิดขึ้น นะครับแล้วก็เป็นจริงตามคำที่เอลิชาพูดไว้ว่าข้าว 7.3 ลิตรนะครับข้าวบาเล่15 ลิตรจะขายกันเพียงแค่1เชเขลคือค่าแรงครึ่งวันเท่านั้นเองนะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงมีพระเมตตา พี่น้องที่รักครับ เมื่อ คนของพระเจ้าพูดถึงการช่วยกู้ของพระเจ้า ถ้าเขาพูด แล้วถ้อยคำนั้นมาจากพระเจ้า สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นเป็นจริงครับ พอเกิดการกันดารอาหารนะครับ พี่น้องจำหญิงชูเนมได้ไหมครับหญิงที่เอลิชาเข้าไปช่วยเหลือ นะครับเรื่องการปลดหนี้ขออภัย เรื่องของการที่ไม่มีลูกนะครับพอมีลูกแล้วลูกก็ตาย แล้วเอลิชาก็ให้ลูกนั้นได้ฟื้นขึ้นมาหญิงคนนี้ครับพอเกิดการกันดารอาหารเธอก็อพยพออกไปครับ พอกลับมาเนี่ย ที่ดินที่เป็นของตัวเองนะครับถูกทางการยึดไปแล้วครับ ก็เลยไปถวายฎีกากับกษัตริย์ของอิสราเอล ทีนี้ปรากฏว่ากษัตริย์อิสราเอลเนี่ย พอทราบว่า หญิงคนนี้เป็นคนที่เอลิชาคอยให้การช่วยเหลืออยู่นะครับก็เลยให้หญิงคนนี้เล่าเรื่องราวต่างๆที่เอลิชาคอยช่วยเหลือหลังจากนั้นก็มีบัญชาจากกษัตริย์อิสราเอลครับให้คืนทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นของเธอนะครับรวมทั้งรายได้จากที่ดินขณะที่นางไปนะครับอพยพไปนั้นนะ คืนมาให้ด้วยนะครับโอ้ท่านที่รักครับเราเห็นว่าการช่วยเหลือของพระเจ้านะครับไม่จะช่วยแค่ชั่วครั้งชั่วคราว แต่การช่วยเหลือนั้นจะช่วยและจะเกิดผลต่อเนื่องตลอดไปด้วยครับเหมือนความรอดที่เราได้จากพระเจ้านั้นนะครับ เราได้รับพระคุณแรกคือความรอดและรับได้พระคุณต่อมาคือการดูแลการ พิทักษ์รักษาอารักขาต่างๆ การเลี้ยงดูจากพระเจ้าพี่น้องครับเมื่อเราได้ รับความรอดเราได้รับพระวิญญาณของพระเจ้าแล้วสิ่งเหล่านี้จะอยู่กับเราตลอดไปครับนี่คือการช่วยเหลือการช่วยกู้จากพระเจ้าครับ ต่อจากนั้นครับเอลิชาไปที่กรุงดามัสกัส กษัตริย์เบนฮาดัดเวลานั้นประชวรอยู่ เมื่อรู้ว่าคนของพระเจ้ามาก็เลยให้ ฮาซาเอลนั้นไปนำของกำนัลไปพบกับขององค์พระเจ้า จากนั้นครับ เบนฮาดัด ก็เลยบอกว่าช่วยถามผู้เผยพระชนะของพระเจ้าหน่อยว่าเราจะหายจากการประชวรไหม พอฮาซาเอลมาพบกับเอลิชาแล้ว บอกนะครับเอลิชาก็ตอบว่า ท่านนะครับกษัตริย์ของ อารัมนั้นจะหายป่วยอย่างแน่นอน แต่พอสักพักหนึ่งเอลิชาจ้องหน้าไปที่ฮาซาเอลเขม็งเลยนะครับ สักพักหนึ่งเอลิชาก็ร้องไห้ออกมา ร้องไห้เพราะว่าเห็นภาพที่พระเจ้าทรงใช้ฮาซาเอลนั้นเป็นกษัตริย์ของอารัมคนต่อไปแล้วพระเจ้าใช้เขาเนี่ยนะครับไปพิพากษาอิสราเอลในฐานะที่อิสราเอลนั้นกราบไหว้รูปเคารพ นะครับนี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงกำหนดไว้ตั้งแต่ล่วงหน้าแล้วนะครับว่าให้ เอลิชาเนี่ยครับไปเจิมฮาซาเอลเป็นกษัตริย์ของซีเรีย จากนั้นครับโยรัมแห่งยูดาห์ก็แต่งงานกับธิดาของอาหับคือ อาธาริยาครับแล้วโยรัมคนนี้ก็เป็นกษัตริย์ที่ไม่ดีนักนะครับ จากนั้นครับ อาหาสยาซึ่งเป็นลูกของอาธาริยากับโยรัม ก็เป็น ลูกของกษัตริย์ที่ไม่ดีนะครับพอเป็นลูกกษัตริย์ไม่ดี ก็ร่วมมือกับโยฮารัมลูกของอาหับรบกับซีเรียครับ โยฮารัมก็บาดเจ็บเนื่องจากการสู้รบ อาสยาจึงไปเยี่ยมที่อิสราเอลฝ่ายเหนือครับเพราะว่าทั้งสองนั้นเป็นญาติกันครับพี่น้องครับนี่คือบทสรุปของ พระธรรมสองพงศ์กษัตริย์นะครับบทที่5 6 7 8เลยนะครับวันพรุ่งนี้เรามาพบกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรครับ